แต่ว่าจะควรต้องเลย
สมข้าวสารนะคะ เทออกแล้วนะคะ
เราเปิดประมาณห้าปีใช่ไหมถ้าเราราด ไม่ที่ออกเลยนะ อย่างนี้จะเร็วกว่าเนาะ
เร็วกว่า เปิดช่องใหญ่ยิ่งจะออกเร็วกว่านี้ แล้วเราผสมได้ทั้งวัน ประหยัดเวลา
ถ้าอยากออกเร็วถอดตัวนี้ออกถอดตัวนี้ออกสามตัว ดึงออกเลย ไม่ถอด
ใช้ประแจหมุนหมุนออกได้เลย
แจตัวนี้หมุนออกแล้วก็ดึงฝานี้ออก แล้วมันก็จะออกช่องนี้ด้วยช่องล่าง แต่ปัญหาตอนตอนปิดเราก็ปิดตัวเดียวฝั่งนี้เมื่อเราจะปิดเนาะ ยกยกธรรมดา
สวยงาม สวยงามนะคะสวยมากเลยเนาะ
แต่ถ้าเราเปิดหน้านี้มันจะออกได้เยอะ
เม็ดสวย
ตัวนี้คือดึงดำค้างออก แต่มันก็จะค้างอยู่ก้นก้นอยู่ตัวนี้ประมาณนิดหน่อย รอบสุดท้ายเราก็สมมติว่าเลิกใช้ เปิดหนุนช่องล่างออก เราปิดช่อง ช่องกลาง
รอบเดียว
เราผสมได้ให้มันเนาะ คือหรือว่ากระสอบมันไม่เหมือนกันเทราบ เทราบ กับความสบายไม่เหมือนกันเพราะหน้าที่มันทำอันที่
เปิดมันปุ๊บมัน
ห้าทีประมาณห้านาทีตัวเรา เราก็ประหยัดไฟเรา ถ้าเหมือนเราทำมันมันเหมือนกันใช้เวลานาน
ปล่อย
เรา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 
สามสี่สามนั่งอยู่เรื่อย
ถ้าเตรียมงานพร้อมมันมันง่าย มันเร็ว
เหลือเยอะไหมครับ
คนแตะกระสอบผสมรอบนี้ออกเตรียมเลยเททีเดียว
แล้วตอนนี้ถ้ามันเหลืออยู่
ห้านาทีปล่อยห้านาทีปล่อย
ครับ ถ้าอยู่ก้นเราก็ รอรอให้ให้มันตีออกหมดออกก่อนมันก็เหลือประมาณนี้
เราสอบตาม
โอเคปิดเครื่องได้
เราสอบในข้าว
หมดแล้วนะคะ
พอเราปิดเครื่อง มันก็จะเหลือก้นนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าทำให้มันฟิตมันฟิตมันมีปัญหาเรื่องการตีแล้วเม็ดเม็ดข้าวแตก มันไปเบียดกระถาง
กลายเป็นบท
ครับผมใช่ใช่ ที่ได้อย่างนี้เลยไม่ต้องกวาดกวาดกวาด
เสร็จแล้วนะคะ
มีไม่กวาดนะครับ
ใช้ใช้แปรงใหญ่เกิน
ได้ได้ได้กวาดลงเลยครับกวาดกวาด
ขนาด สามร้อยกิโลตัวถังสแตนเลสแท
เวลามันตำแหน่งมันไม่เหมาะกับกวาดแล้วก็
้ใช้มอเตอร์ห้าแรงมิซ
แล้วก็เปิดเครื่องจึ๊กหนึ่งูจึ๊กหนึ่งนี่นะสมมติฟุตตำแหน่งนี้มันไม่เหมาะใช่ไหม
ลูกค้าใช้ผสมข้าวสารนะคะ
แล้วก็มาไล่ใบให้มัน อยู่ตำแหน่งที่เหมาะ เหมาะไหมครับตรงนี้ ได้ไหมกวาดง่ายไหม ได้ไหม
ไม่ได้แล้วพี่ มันต้องใช้ไม้กวาด
นั่นแหละพูดถึงว่า
มาถึงใช้ไม้กวาด
ความโล่งความโล่งในการกวาด
ความโล่งนะ เวลาเรายกเบเกอร์เออ
มันจะ แค่ประมาณนี้แหละมันเหลือ
โอเคได้ได้ได้
ประมาณ
ก็กวาดลงได้เลยครับ
เรายกเบเกอร์ให้ใบกวนมันอยู่ในช่วงที่เรากวาดได้
แต่ถ้าเป็นทางมะพร้าวจะง่ายเนาะพี่เนาะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเขาจะสะดวกกว่าครับ
พี่พี่พี่ดูตัวนี้เลยให้